กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของ Asean Vision ในช่วงพลวัตอาเซียนนะคะ ซึ่งในสัปดาห์นี้นำเสนอ สี่ เรื่อง สี่ รสกันแบบเต็มอิ่มเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปั่นจักรยาน เพื่อรณรงค์ลดโลกร้อนที่ฟิลิปปินส์ การเตรียมตัวเป็นเจ้าภาพการประกวด Miss World ของอินโดนีเซีย ประเพณีที่เรียกกันว่าการตักบาตรน้ำผึ้งและเทศกาลไหว้พระจันทร์ค่ะ เมืองหลวงของประเทศฟิลิปปินส์อย่างกรุงมะนิลาเผชิญหน้ากับปัญหาการจราจรไม่แพ้เมืองหลวงของเพื่อนบ้านชาวอาเซียนประเทศอื่นๆ โดยนอกจากเวลาที่ต้องสูญเสียอย่างไร้ค่า ปัญหามลภาวะในประเทศก็เริ่มเลวร้ายลง ผู้คนในมะนิลาพยายามหาทางออกเพื่อเดินทางได้อย่างสะดวกลดปัญหามลภาวะและใช้เวลาน้อยลง จนกระแสการปั่นจักรยานเริ่มได้รับความนิยมมากยิ่งขึ้น ในช่วงสัปดาห์ Car Free Day ที่ผ่านมา ชาวฟิลิปปินส์กว่า หนึ่งพัน คน พร้อมใจกันปั่นจักรยานไปตามถนนสายต่างๆ ระยะทางประมาณ สิบสี่ กิโลเมตร เพื่อเชิญชวนให้ผู้คนหันมาเดินทางด้วยพลังงานสะอาด และสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับผลเสียของภาวะโลกร้อน ใจความหลักของการรณรงค์ปั่นจักรยานในปีนี้เป็นภาษาอังกฤษที่เขียนว่า Ice Ride หรือการปั่นจักรยานน้ำแข็ง ไอซ์หรือน้ำแข็งในความหมายนี้ใช้แทนที่การละลายของธารน้ำแข็งในเขตอาร์กติกที่นับวันจะรุนแรงมากยิ่งขึ้น นักปั่นรุ่นใหม่บอกว่าการปั่นจักรยานอาจไม่ใช่ทางแก้ปัญหาจราจร แต่การเลือกใช้พลังงานสะอาดในการคมนาคมอาจช่วยลดมลภาวะได้ขณะที่ประธานกลุ่มนักปั่นเพื่อสิ่งแวดล้อม รวมถึงสมาชิก Greenpeace ชี้ว่าหากทุกคนหันมาใช้จักรยาน สักวันปัญหามลภาวะและคุณภาพชีวิตของชาวปินนอยจะดีขึ้น ปัญหารถติดเป็นอีกหนึ่งความเหมือนของเมืองหลวงในอาเซียน โดยเมื่อเร็วๆนี้สำนักข่าว บี บี ซี รายงานว่า กรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงที่มีรถติดมากที่สุดในอาเซียน เพราะการเดินทางเพียง หนึ่ง กิโลเมตร ใช้เวลาเฉลี่ยเกือบ สอง ชั่วโมง ขณะที่กรุงจาการ์ตาของอินโดนีเซียใช้เวลา สามสิบ นาทีกับการเคลื่อนที่ สอง กิโลเมตร ส่วนที่ฟิลิปปินส์เคยทำสถิติรถติดไม่เคลื่อนที่เลยนานถึง แปด ชั่วโมง ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นวันสำคัญของสาวงามทั่วโลก เพราะเป็นรอบสุดท้ายของเวทีการประกวด ที่ใหญ่รองจากเวทีการประกวดนางงามจักรวาล เวทีที่ว่านี้คือการประกวด Miss World ที่ปีนี้นับเป็นปีที่ หกสิบสาม ของการประกวด โดยมีอินโดนีเซียเพื่อนบ้านอาเซียนของเราเป็นเจ้าภาพ ตามปกติแล้วคณะกรรมการหรือกองประกวดจะเดินหน้าประชาสัมพันธ์ก่อนวันดีเดย์ อาทิการพาสาวงามเยือนสถานที่สำคัญ หรือทำกิจกรรมต่างๆเพื่อเด็กและผู้ด้อยโอกาส แต่ดูเหมือนว่าข่าวที่ออกมาสำหรับ Miss World ในปีนี้ไม่เน้นการทำกิจกรรมบนท้องถนนของเหล่าสาวงาม เพราะมีเพียงภาพชาวมุสลิมประท้วงต่อต้านการประกวด ขณะที่บางกลุ่มไม่พอใจถึงขั้นขู่วางระเบิด สาเหตุที่เป็นเช่นนี้เพราะการประกวดความงามเป็นกิจกรรมไม่พึงประสงค์สำหรับชาวมุสลิม ซึ่งเป็นประชากรส่วนใหญ่ของอินโดนีเซีย จากการสอบถามพวกเขามองว่าเวทีขาอ่อนก็คือการแสดงอนาจารในที่สาธารณะดีๆนี่เอง ตามกำหนดเดิมเวที Miss World จะจัดขึ้นกลางเมืองหลวงอย่างกรุงจาการ์ตา แต่ในช่วงที่ผ่านมากลุ่มมุสลิมเคร่งศาสนาที่เรียกตนเองว่าแนวร่วมปกป้องมุสลิม เดินหน้าประท้วงอย่างรุนแรง จนในที่สุดรัฐบาลทนแรงต้านและการประท้วงไม่ไหว ยินยอมย้ายไปที่เกาะบาหลี ซึ่งผู้ที่อยู่อาศัยส่วนใหญ่เป็นชาวฮินดูและนักท่องเที่ยวต่างชาติ ขณะที่ตัวแทนสถานกงสุลของประเทศต่างๆ ทั้งสหรัฐอังกฤษและออสเตรเลีย ออกประกาศเตือนพลเมืองของตนเองที่เข้าไปเที่ยวในบาหลี ให้หลีกเลี่ยงพื้นที่ใกล้เวทีประกวด เพราะอาจเป็นเป้าหมายของการโจมตี งานนี้เลยทำให้พื้นที่ที่น่าจะคึกคักเพราะคนสวยๆ กลายเป็นพื้นที่เฝ้าระวังทางการทหาร ไม่ต่างอะไรกับสนามรบเลย วันที่ สิบเก้า กันยายนของปีนี้ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสิบ ซึ่งเป็นวันพระที่พิเศษสำหรับชาวพุทธเพราะตรงกับประเพณีโบราณที่เรียกกันว่าการตักบาตรน้ำผึ้ง ความเป็นมาของการถวายสิ่งบริสุทธิ์อย่างน้ำผึ้งเกิดขึ้นตั้งแต่ครั้งพุทธกาล ครั้งหนึ่งพระภิกษุเกิดอาพาธเป็นไข้อาเจียน ทำให้ร่างกายซูบผอมพระพุทธเจ้าทรงอนุญาตสิ่งที่เป็นทั้งยาและอาหารให้พระภิกษุสงฆ์ฉันได้ ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนไปแล้ว เพื่อบำรุงร่างกายให้ดำรงอยู่ต่อไป ซึ่งสิ่งที่เป็นทั้งยาและอาหารที่ว่านี้ก็มีอยู่ด้วยกันห้าอย่าง คือเนยใส เนยข้น น้ำมัน น้ำผึ้ง และน้ำอ้อย ต่อมาชาวพุทธถือเป็นประเพณีในการถวายสิ่งที่เป็นทั้งยาและอาหาร ทำให้เกิดเป็นประเพณีตักบาตรน้ำผึ้งขึ้นมา แม้วิวัฒนาการทางการแพทย์จะรุดหน้า เมื่อภิกษุอาพาธก็สามารถฉันยาแผนปัจจุบันได้ แต่ประเพณีการตักบาตรน้ำผึ้งก็ได้รับการสืบทอดเรื่อยมา โดยเฉพาะชาวรามัญถือว่าการถวายน้ำผึ้งเป็นการแสดงออกถึงศรัทธาอันแรงกล้าต่อพระพุทธศาสนา ซึ่งในปัจจุบันในพื้นที่ห่างไกล หลังตักบาตรน้ำผึ้งแล้ว พระภิกษุจะนำน้ำผึ้งไปดองเป็นกระสายยา หรือทำสมุนไพรไว้ฉัน หรือแจกให้อุบาสกอุบาสิกาที่มารักษาศีลในวันธรรมสวนะ นอกจากประเพณีตักบาตรน้ำผึ้ง สิบเก้า กันยายนปีนี้ยังตรงกับเทศกาลของชาวจีน ที่เรียกกันว่าจงชิวหรือการไหว้พระจันทร์ ซึ่งตามปฏิทินจันทรคติตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนแปด ย้อนหลังกลับไปในช่วงสร้างบ้านแปลงเมือง วันเพ็ญเดือนแปดคล้ายกับเป็นวันชาติหรือวันกอบกู้เอกราชของจีน จากกุศโลบายส่งสารไปในไส้ขนม นำไปสู่การปฏิวัติยึดแผ่นดินคืนจากผู้รุกราน ซึ่งชัยชนะในครั้งนั้นทำให้ชาวจีนผูกพันกับขนมมีไส้และพระจันทร์ จนเป็นเทศกาลไหว้พระจันทร์อย่างเช่นทุกวันนี้ ในช่วงบัวแก้วบอกกล่าวข่าวคราวดีๆจากกระทรวงการต่างประเทศ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามนโยบายทางการทูตสาธารณะที่นครโฮจิมินห์ซิตี้กันค่ะ
ภารกิจของสถานกงสุลใหญ่ณนครโฮจิมินห์นะคะ สืบข่าวข้อมูลทางด้านเศรษฐกิจการค้าการลงทุน แล้วก็นำข่าวนั้นมาแจ้งให้กับทางรัฐบาลทราบ เพื่อดำเนินกิจการอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็มีภารกิจที่ให้ความคุ้มครองคนชาติของเรานะคะ ที่อยู่ที่นั่นนะคะ โดยไม่ขัดต่อกฎหมายของเขาหรือกฎหมายนานาชาติ แล้วก็ เสริมสร้างให้เกิดความสัมพันธ์อันดีงามระหว่างประเทศของเราและประเทศที่เราไปประจำอยู่
และทั้งหมดก็คือรายการ Asean Vision ประจำสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดต้องการแนะนำติชมรายการ รวมไปถึงแบ่งปันเรื่องราวดีๆของชาวอาเซียน ส่งมาได้นะคะ ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ในการติดตามรับชมรายการ Asean Vision ย้อนหลัง คลิกเข้าไปที่เว็บไซต์ YouTube และค้นหาคำว่า ASEAN Vision ที วี ค่ะ กลับมาพบกับรายการ Asean Vision เป็นประจำนะคะ ทุกวันเสาร์หลังข่าวภาคค่ำ สิบเก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีทาง มีเดียนิวส์ Channel วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ลากันไปด้วยเกร็ดอาเซียน สวัสดีค่ะ
ที่กัมพูชา อย่าห่อของขวัญให้ใครด้วยกระดาษสีขาว เพราะสีขาวเป็นสีของการไว้ทุกข์ครับ